สวัสดีครับอ่าวันนี้มา ดูมาชมรถตู้กันนะครับคันนี้จะเป็นปีสิบสองนะครับภายใน วี ไอ พี ป้ายฟ้าดั้งเดิมนะครับ ทะเบียนฮอนฮูกพอพาน เก้าแปดเก้าสี่ กรุงเทพนะครับ นี่นะครับ จะเป็น หน้าเดิมๆนะครับตาย้อยนะครับคันนี้ อ่า ล้อแม็กขอบสิบห้านะครับนี่ ล้อแม็กหน้าเงาขอบสิบห้า นะครับ มาดูมาชมภายในกัน ปึ๊บอ๋อคันนี้ก็ เบาะภายในจะเป็นโทนสีครีมนะครับ นี่ครับ แอร์ไมโครบัสหน้านะครับคันนี้ แอร์ไมโครบัสนะครับ เดี๋ยวมาดูภายใน กันนะครับว่า ว้าวนะครับ ภายในด้านหลังมีตู้ซับนะครับมีเครื่องเสียงนะครับ ภายใน วี ไอ พี วิทย์เปิดไฟหน่อยวิทย์ เปิดไฟหน่อยเปิดไฟให้ท่านผู้ชมดูหน่อยภายในสวยหรือเปล่า ภายใน วี ไอ พี ใหม่ๆเลยนะครับแต่งมาใหม่ๆนะครับภายใน อ่า ได้ภายในใหม่ทั้งคันเลยนะครับคันนี้นี่ เปิดไฟแล้วนะครับนี่ เปิดไฟแล้วครับภายในนะครับอันนี้กลางคืนก็จะดูสว่างสวายกว่านี้นะครับอันนี้เป็นช่วงกลางวัน เปิดกลางคืนก็สิแจ้งก็นี่ไหมพี่น้องแจ้งจังปังก็นี่ล่ะโอ้ยงามครับ งามคักงามคักครับพี่น้องโอ้รอจะนับรอจะนับเลยแมวบองประโอน <laughs> นี่ครับภายในสีสว่างนะครับคันนี้ ปูพื้นใหม่แผงข้างใหม่หลังคาก็ใหม่นะครับ วี พี ก็ใหม่ กำลังล้างกำลังทำความสะอาดอยู่นะครับคันนี้จะเป็นเบาะสามแถวนะครับ วี พี เก้าที่นั่งสามแถว นี่ครับ ภายในดูสว่างสวัยสวยสดงดงามเลยนะครับ ที วี วี ไอ พี นี่ มีหิ้งหน้ามีไฟนะครับ คอนโซลไฟอะคริลิกนะครับ บันไดก็จะเป็นอะคริลิกแล้วนะครับนี่มีประตู ประตูดูดเรียบร้อยนะครับ คันนี้นะครับราคา วี ไอ พี นะครับก็ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ หกแสนเก้าพัน บาทนะครับปีสิบสองนะครับ สายเงินดาวห้าหมื่นนะครับจบครบทุกอย่างเลยนะครับอ่าใส่เงินหาหมื่นบาทออกรถได้เลยครับพี่น้อง อ่าจะสดก็ได้จะผ่อนก็ดีนะครับ แต่ถ้าได้เป็นหนี้ได้ขี่แน่นอนมาสั่นว่า <laughs> เป็นหนี้ได้ขี่แน่นอนครับท่านผู้ชมนะครับนี่ท่านใดไม่มีเงินสดเป็นหนี้ได้ขี่แน่นอนเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับจะเป็นปี สิบสอง เครื่องยนต์ สองพันห้า เกียร์ธรรมดานะครับ ราคา หกแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ก็ ท้ายสุดนะครับนี่ก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็สับตะไคร้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เรื่องรถตู้มือสองไว้ใจลอง สองแปดเก้า ได้เลยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ